โอ้ลงรถไหม
ไหน ลอสเหรอ
โอ้กูมาไม่ดีอ่ะ <laughs> ดู
เฮ้ยเอาเป็นนี่ graveyard เลยไง graveyard
โอ้
หรือว่าเอา power
ว่ากีคุย
เออเอา power ดีกว่า power ดีกว่า
ไหนไหน
power กิจอะมันจะไกลไปไหม เฮ้ย
ไม่ไกลไม่ไกล
ได้อยู่มั้งได้อยู่มั้งผ่านเพกาโด
นี่เราต้องตั้งหลักตรงนี้แล้วก็ไปอ่ะ
โอเคเนี่ยเอาเดี๋ยวเอาตรงเส้นดำๆเลยเนี่ยตรงเส้นดำๆตรงเนี้ย
ถ้าไม่ถึงก็ไปพีคาโดเลย
ถึงอยู่แล้วเราใช้หลักการกระเด้าลม
บ่นอะไรมึง
เนี่ยเราเนี่ยเราก็อ้อมมาแบบนี้แล้วก็ไป
ได้เลยโอ้
นี่นะ เนี่ยอ้อมมาอ้อมปุ๊บ
โอ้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 มันเป็นหลักการอย่างนี้นี่เอง
ฮัลโหลหมายเลขสี่
โลโลเล็กซีฮัลโหลอาโลนอาโลนบอกไอ้เล็กซีเนี่ยต่อยกูเปล่าไงต้องหาเรื่องเลย
นี่เฮียนี่ นักเลงจังวะไอ้สัส
ต้องหาเรื่องกันเลย ไอ้กินมึงต้องเปิดไมค์ด่ามาแล้วเว้ย
ไม่เอาไอ้กูไม่ใช่ toxic ไอ้สัสไม่เหมือนมึงนี่เจ๊
เอ้ยมันมีคนลงด้วยอ่ะคนนึงอ่ะ
ไหนวะ
อ้าวเห็นไหมล่ะ
อ๋อด้านซ้ายด้านซ้ายเราเองด้านซ้ายเราเองไม่เป็นไรเว้ย
ด้านซ้ายอ่ะ ไปต่อยไหมเอ้ยวิ่งต่อยมันไหมวิ่งต่อยไหม
เฮ้ยมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยตรงนี้มันมีรถไหมเนี่ยถ้ามีรถที่จะเอารถไล่เหยียบแม่งเลย
ไม่มี
มึงอย่าสนิทดิวะ เอ้ยมันยูเทิร์นกลับแล้ว
มัน
<laughs> ยูเทิร์นกลับไปพีคาโดเลย
ดีละดีละมันต้องไปตายที่อื่นห้ามมาตายตรงนี้โอ้โอ้โอ้เจอ M16 กูอยากได้ M4 มากกว่า อือหือเพื่อนแม่งลงอะไรตรงนั้นวะ มึงโง่มึงโง่กันแน่เนี่ย mark อีกที่ไปลงอีกที่ มันโง่มาได้กินเลยวะ
เอ้าไอ้เฮียนี่หาเรื่องไอ้สัส
<laughs>
กูกำหมัดกูกำหมัดเลยสัส
<laughs>
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กูกำหมัด
กูเจอของดีของเด็ดละ
ใครยิงไอ้สัส
อะไร อ๋อ SLR ใช่ไหม
ไม่ใช่เจอไอ้นี่หมวกสามเลยนะหมวกสามหายากมากเลยนะ
ขี้โม้
อ้าว ไอ้กิจ
ทำไมผมหาง่าย
มันอาจจะเป็นพนายโปรไง นายอาจจะเสกหมวกเวลหนึ่งแล้วก็เสกเป็นเวลสามได้เลยอ่ะ
ไอ้เฮียนี่หนักเลย
บ้า ได้เหรอวะ เด็กได้เหรอวะ
ไอ้งงงงก็ได้งงก็ได้โปรมาใหม่โปรมาใหม่
โอ้เฮียอะไรมึงไงคิดไปเองไอ้สัส
เฮ้ยมันเป็นโปรเว้ยเป็นโปรกู
โอ้ไม่
นี่กูเคยเจอนะกูเก็บหมวกเวลสามกลายเป็นเวลหนึ่งได้เฉยอ่ะ เคยเจอไหมล่ะ
ขนาดนั้นเลย
เคยเจอไหมล่ะ
กูไม่น่าเจอคนอย่างมึงมากกว่า
ยิงหาแม่มึงเหรอ
กูลองปืนในสัตว์เสือขี้อะไร
อ้าว โอ้ยแถวนี้ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
โล่งขนาดนี้
มีแต่รถโง่ๆมีแต่พื้นดินโง่ๆต้นไม้โง่ๆเออนี่ไง
นั่นไงรถข้างบนน่ะ ไม่เห็นเหรอวะเดินมาทันไม่เห็นเหรอวะ
ได้ไงวะ เฮ้ยเนี่ยปกติมันมีแต่รถแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะรถแบบพังๆเนี่ย เฮ้ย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 โอ้ตัวนี้มีขา98
รถติดดินน้ำมัน อะ
เฮ้ยขอเล่นคาเลยณจุดนี้
ยิงโดนเปล่าไอ้สัส
อ้าวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ลบหลู่ไว้ก่อนที่
ได้นะได้นะ
ได้นะ
คากับไอ้คูณ3คูณนี่เป็นอะไรที่โคตรโหดมากเลย
มึงเอาคูณสี่ป่ะล่ะ
มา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 
มึงอยู่ไหนวะ
ใครให้ใคร
ไหนวะเอาไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้
นี่ใครนี่
กูเบอร์หนึ่งไอ้สัส
งง มานี่
บุ๊ก
โอ้ย
<laughs>
เอ้ไอเชียดิ
ต้องยิง
ไอเชียดิเฮ้ย
ถ้ามันโดนนะไอ้สัตว์เชฟ
โอ้ถ้ามันโดนอย่างนั้นเหรอแล้วไอ้ที่มึงตีกูเมื่อกี้คือมันไม่โดนยังไงวะ
ไป
กูแค่สะบัด mouse อย่างเงี้ย
พีคาโดเหอะไปพีคาโดเหอะ
เพกาโตอย่างนั้นเหรอได้เอ้ยไปเอารถก่อนดีกว่า เดินไปมัน
ถ้าเดินมันทำไม
เดินไปมัน
เพื่อ
ไกล
บอกคุ้ม
อะไรเนี่ย
เลย
เดินไปบอกคุ้ม
ไกล เฮ้ยคนคน
ไหน ไหน
คนหน้ากู
เอายิงเลยยิงเอ้ยเอา
มาเป็นตีเปล่า
ไอ้เหี้ยเชฟลาดไอ้สัตว์
อืม ก็มึงไม่ยิงก่อนอ่ะ ฆ่าเลยฆ่าเลยไปฆ่าเลยไปฆ่าเลยไป เอ้
กูขอของอ่ะ โอ้ยมันไกลเกิน
โอ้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  อื้อหือขับขี่ขึ้นเขาขั้นพื้นฐาน
ขับอะไรของมันมันอ่ะ
บทที่หนึ่ง
รถล้มเลยให้ช่วยมันเถอะ
<laughs> อ๋อ
ยิงทำไมล่ะ
ขึ้นมา
ขึ้นมาดิ เออ
แหมฉลาดจังเลย
ตกโยกเลยแม่ง
ขนาดนั้นเลยเหรอ จะเข้าค่ายมวยอย่างนั้นเหรอ น้อมรับคำท้า
ไว้โค้กเถอะ
น้อมรับคำท้า เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงเหมือนได้ยินเสียงคน ใครเดินวะ
พ่อมึงเดินวะ
อ้าว ขนาดนั้นเลยเหรอ
มี magazine เทพเอาวะมีแล้ว
ขนาดนั้น ไอ้เหี้ยมีแต่ศพไอ้สัตว์เชฟ
magazine เทพเอาวะ
หมายความว่าไงว่าศพไอสัตว์เชฟนี่หมายความว่ายังไงศพกูเต็มไปหมดเลยเหรอศพกูเต็มไปหมดเลยเหรอ
ศพ เออศพมึงเต็มเลยศพมึงเต็มเลย
เฮ้ยตรงนี้เฮ้ยตรงนี้หมวกปืนกระเป๋าอะไรไม่รู้เพียบไปหมดเลยเว้ย
โอ้คูณหกไม่มีใครเก็บเลยแม่งมีคูณหก
เนี่ย เฮ้ยขอคูณหกขอคูณหก
กูเอาแล้ว
เอา
เสียใจด้วยเอ้ยเนี่ยชุดดำเอาไหม ชุดแบกลงอ่ะ
ชุดแบกลงตื้อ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  โอ้โห
มันบอกเป็น ชุดหมาปะ ทำไมมันบอกเป็นชุดหมาวะ
เจอ M16 เพียบเลยอ่ะ มีเข็มฉีดยา กูจะไปปักตูดตรงนี้มีหมวกสามตรงนี้มีหมวกสามนะ
เฮ้ยขวาขวาขวา
อืม
มึงยิงตรงไหน
มึงมาเด้มึงมาเด้มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
มา
เขาเปล่า
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน มันขี่รถมันขี่
บนไหนวะ
ไหนวะ
รถมันขี่รถมันขี่รถ
แม่งกระสุน
ไอ้เหี้ยเชฟ
มันขี่รถไปทางซ้าย
ก็ไม่มี เฮล
ตายใช่ไหม
อยู่ตรงทิศ SE อ่ะ
ใครมีกระสุนเขียว
อืม เฮ้ยมีคนขี่รถมามีคนขี่รถมา buggy buggy อุ้ยเกือบโดน
โอ้เหลือ 5 นัดใค้รมีกระสุนเขียวบ้างอ่ะ
โอ มานี่มามา อ่ะเอาไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
ยังไม่ได้หมวกเลยดีกว่า
อ๋อ
ไหนวะ
อยู่ตรงไอ้ปั๊มน้ำมันอ่ะตรงไอ้บ้านตัว L อ่ะ
หลอก
เออตัวหนึ่งมันกำลังเข้าบ้าน แล้วกูจะขึ้นดาดฟ้ายังไงเอ่ยเนี่ย
ไหนวะ
มันอยู่ตรงตึกตัว L อ่ะ
คาสิโนมีคนป่าวะ
ไม่มีละไม่มีละมันมีแต่ไอ้ตรงตึกตัว L ทั้งนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยมันมาปั๊มน้ำมันตัวหนึ่ง
เห็นละ
เฮ้ยงั้นเอางี้ไหมชาร์จซ้ายชาร์จขวาพร้อมกันเลยไหม
เฮ้ยจะชาร์จมันเหรอ
เฮ้ยชาร์จมันเลยเนี่ยเออ เนี่ยได้เว้ยได้เว้ยมันต้องได้เดี๋ยววะ ไม่ได้ต้องได้
เฮ้ยไปนั้นดิเดี๋ยวกูคอยดักยิงเอาไหม
เออเออไปกันสองคนก่อนเป็นสองคนเป็นตัวล่อ
ไปล่อมันอ่ะเดี๋ยวคอยดักยิงอ่ะ
ได้เลยมานี่มากูล่อให้กูล่อเองกูล่อเอง
อ๋อมันอยู่บ้านตรงนั้นเฮ้ยบ้านตรงนั้นอยู่ได้นี่หว่า
ว้าว
เฮ้ยใครยิงใครยิงอ่ะ
อ๋อตรงนั้นเองตรงนั้นเอง เฮ้ยมันมีสองตัวมีสองตัว อยู่ในไออยู่ตรงค่ายมวยตัวหนึ่ง
ตี้
นั่นไงกูเจอละ เฮ้ยมันอ้อมหลังมันอ้อมหลังไป
เฮ้ยมันอ้อมมันอ้อมคาสิโน
มากูไปเองกูไปเองกูไปเอง
reload อยู่ไอ้สัส
เฮ้ยมึงอ้อมเหรอคิดว่ามึงเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยมึงเฟี้ยวเหรอคิดมึงเฟี้ยวเหรอ
เล่นไหม
โอ้ เกาะแตกไปสิมึง ขอเฮลเลือดก่อน
กูยิงเลยวะ
แล้ว ไอ้ตัวไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวที่ว่าอยู่ใน บ้านตัว L ที่มันตายหรือยัง
กูว่าน่าจะยัง
น่าจะยังว่ะ เฮ้ยได้ไงมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว อยู่ตรงทิศ165มึงมามึงมา165เลยตรงๆเลยอยู่ตรงบ้านแดงอ่ะตรงคาสิโนเลย
165
มึงมาเอ้ยนั่นไง
ฮะ
อืม มันอยู่หลังกำแพงขาวอ่ะทางขวาทางขวากำแพงขวานิดนึง
อืม
ไปอ้อมอ้อมไปอ้อมไปอ้อมไป มานี่ชาร์จซ้ายขวาเลย ว้าว
มันเข้าบ้านแดงแล้วมั้งอ่ะ เอออยู่บนตรงบ้านแดงแล้วมันนำบ้านแดงแล้ว
ไหนวะ
มั้ง ได้ยินเสียงอ่ะ
เดี๋ยวนะตรง มันหายไปไหนวะเมื่อกี้มันจะอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ย
มาเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย support
เฮ้ยอยู่ล่างดีกว่าอยู่ล่างดีกว่าวงมันมาละ ตกใจไอ้กิจเกือบยิงหัวละ
มึงร้องว่าอะไรสัตว์
อ้าวยิงหัวแล้วกูไม่ชุบนะกูจะซ้ำเลย
มึงโคตรเหี้ยเลยมึง
กูจะซ้ำเลยกูจะไม่ให้มันได้คิวไงกูเป็นเพื่อนที่ดีนะ
โคตรเหี้ยเลย
เฮียเฮียกว่านี้ไม่มีแล้วเว้ยกูจะไปบ้านตัว L เองกูจะไปบ้านตัว
เชฟมึงของ
L เองกูจะไปปั๊มน้ำมันกูจะไปช้อปปิ้งกูจะไปเซเว่น
เฮ้ยใครปั๊มยาข้างบนน่ะ
ไหนวะ
บนบ้านแดงเลย
คาสิโนเหรอ
ปั๊มยาอยู่มาหน่อยมาหน่อยนี่บ้านแดงเนี่ยที่กูอยู่เนี่ย
คาสิโนเหรอ อ๋อข้างบนเนี่ยเหรอเฮ้ยต้องรอต้องรอเดี๋ยววงมันจะบีบแล้ว เดี๋ยวมันจะต้องโดดลงมา เมื่อกี้มันใช้ bandage อยู่ใช่ไหม
ฟีดอยู่อะ
อ๋อฟีดโอเคเดี๋ยวมึงจะได้ฟีดของจริงอ่ะ เฮ้ยโหลโหลโหลไอ้คนบนตึกแดงอ่ะยอมจำนนซะ
โหลคนตึกแดงอะโหล
มึงลงมาหน่อยเด้มาคุยกันหน่อยเจรจาเจรจาเจรจา เอามันไม่คุยกับกูเว้ย ดูเสร็จแล้วต้องวิสามันมันละ
เจรจาเจรจา อุ้ยตกใจหมด แม่ง
<laughs> ตัวอะไรดำๆวิ่งมาใช่ไหม
<laughs>
โหลโหลไอ้คนที่อยู่บนตึกอ่ะฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินว่าตอบเลยได้มีไหมค์เปล่าฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้
อ้าว
ไหนวะไหนวะ
ตึกไหนอะ
บนตึกมีปะ
ตึกไหนมันอยู่ตึกไหน
ตึกแดงเนี่ยแดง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 เนี่ยแดงเนี่ยแดงหน้ากูเลยเนี่ยแดงที่ไอเชฟอยู่อะ
มันอยู่ตึก มันมีสองแดง
แต่แดงที่มึงอยู่อะไอ้สัตว์
โอเค โอเคโอเค ต้องรอมันออกมา
นี่กูดักตรงนี้แหละ
เมื่อกี้มันโผล่มายิงอยู่
กูว่า
มันยิงตรงไหนวะ
มันอยู่บนชั้นสามอยู่บนชั้นสาม อยู่ตึกขวาตึกขวาตึกขวา
ชั้นสามซ้ายขวา ไอ้เหี้ยแม่งย้ายตึกเร็วจังวะไอ้เหี้ย
เอ้า
มันมีไม้พาดอะ ตรงไอ้ชั้น
ขวาไหนวะ
นี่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 มันอยู่มันอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางทางขวา
นี่นะ
ตึกขวาตึกขวาแล้วมันก็ต้องลงมาโดนวงบีบ
เห็นแล้วเห็นแล้วได้ยินเสียงแล้ว
อ่า
นั่นไงแม่งปั๊มยาจี้อยู่เลยมันใช้เฮโรอีนอยู่
เฮลโลอีเฮ้ยมันอยู่ชั้นหนึ่งมันอยู่ชั้นหนึ่งมันลงโดดไปแล้วโดดไปแล้ว เออ
ตายตาย
เออ
เอ้ย
เพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อนกู
เอ้ยทำไมมันลดเร็วจังวะ
เดี๋ยว
เพื่อน
อยู่ในวงไง รีไวเออรีไวรีไวไป เพื่อเรานี่ไม่ช่วยอะไรเลยเนี่ยเก็บของอย่างเดียวเลยเนี่ย
มีรถคัน
มึงหรือเปล่าไอ้เหี้ยเชฟไอ้สัส
นี่ไงดูเดี๋ยวเบอร์สี่มาเก็บของรัวๆเลยเนี่ย ต่อไป
โอ้
กูก็ช้อปปิ้งต่ออุ้ยตัวนี้มี M24 ขออะไรนะจ๊ะ
ช้อปปิ้ง
เออกูขอ MC16
วบวบ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยอุ้ย ตอบกันเป็นแมงวันเลย
นี่
เฮ้ย airdrop วู้ ไปโอ้โหโอ้ยวงแม่งทุเรศชิบหายเลย
โอ้มีคา
โอ้โ
อ้าว
มี
หวงแม่ง
ไอ้นั่นอยู่ไม่ใช่หรอ
อะไรวะ
ก็รถอยู่หลังเราไงรถที่เราเอามาเราเอาคันนั้นไปดิ
เออ
มันอยู่นอกวงไงมันอยู่ตรง
ไอสัตว์วิ่งไปแป๊บเดียวเป็นแล้ว
นี่ไงนี่ตรงนี้
มีคันอื่นมาละเออ
เออมีคันอื่นนี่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 อ๋อ
โอ้ยตะคริว
อ้าวเวรครับล้อแตก
เอาไปก่อนนี้
เออไปก่อนเอาไปก่อน ทุกคนขึ้นมาเดี๋ยวนี้
everybody
everyone come here come here come inside
ใครอยู่
มาเร็วป๋ามาเร็วป๋า มาเลย
โอ้โหล้อแตก
เฮ้ยมันแตกแค่ล้อเดียวมันไม่เป็นผลต่อเราหรอกเว้ย เพราะว่า
แม่งเอ้ยลันทดว่ะกูเห็นรถแล้ว
เอองั้นเอาไอ้ buggy นี่ไปได้ไหม
โอ้ย
เฮ้ยแล้ววงแดงแม่งมาอีกไต่เร็ว เฮ้ยโอ้ย ต้นไม้มันก็มีอยู่แค่ต้นเดียวทำไมมันยังชนอีกวะ
เอ้ยมีรถเนี่ยรถนี่อยู่ตรงเนี้ยยังไม่ได้ขับ
เออรถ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 
รถใหม่ไอ้สัตว์ย้าย
เอามาจอดเร็ว
รถใหม่รถใหม่รถใหม่
ย้ายย้ายเร็วเร็ว
ไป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 ข้นมาขึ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 ้นมา
เฮ้ยทำไมึกูจี๊บอ่ะ
เฮ้ยกูโคตรเสียวเลยเว้ย กูต้องหลบซ้ายขวาก่อน
นำหน้าไปนะเดี๋ยวนำหน้าไป
ไปเลย โอ้ยเลสโซนแม่งเอ้ย มันลงคากูนะเว้ย อ๋อโอเค
มาหมดแล้ว
หมดละหมดละ
โอ้โหวงน่าเกลียดที่ผ่านที่สัตว์
เฮ้ย GM แม่งแกล้ง
เฮ้ยยาน้ำไม่มีเลยวะ
GM แม่งแกล้งกูเว้ย
วะ
ไอ้กิจเข้าบ้านซ้าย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 
เข้าเลยเหรอ
เออ
เออร
ไปแคมป์บ้านซ้ายแป๊บนึงเออนี่แหละมาตรงนี้แหละ
ถ
ถ้ามันไม่มีใครก็ดีสิวะ
ไปเลย
โอเคบ้านนี้ยังไม่มีใคร
เดี๋ยว มีน้ำมันป่ะวะ
ไม่ต้องน้ำมันแล้วตอนนี้ก็อุ้ยวงเราด้วย
น้ำมันเต็ม น้ำมัน
ที่สวย
วงได้เปรียบสัตว์
จำ
สุดยอดเลย เฮ้ยตรงนี้มีกระสุนเขียว มี โอ้ มีคูณ2มี M416 ด้วยมีกระทะมีทุกอย่างเลย นั่นไงกูเจอละมอไซค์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 
เฮ้ยรถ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  รถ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 
ไอ้
มันกำลังขึ้นมันกำลังขึ้นมามันกำลังขึ้นมา
ขึ้นไหนวะ
ทั้งรถทั้งมอไซค์เลยไอ้เหี้ยเชฟเอามอไซค์สองคันเว้ย
ไหนวะ
นี่หน้ากูเนี่ยกูยิงอยู่เนี่ย125เนี่ยกำลังขึ้นเอ๊ะถนนไปนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
บนภูเขาใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 มาว่ะมาว่ะ
เอ้ยมันมีบนเขายิงอีกไอ้เหี้ย
มึงออกมึงออกมามึงออกมาวงบีบแล้ววงบีบแล้ว
เดี๋ยว
เรื่อยๆออกมาเรื่อยๆออกมา
เชฟมันปาสโมกเว้ยมันย้ายไปข้างบนแล้วเว้ยมันไม่ได้อยู่ล่างเขาแล้วมันอยู่ตรงสโมก
อ๋อสโมกเหรอโอเค
เออมันย้ายขึ้นไปบน
โอเคโอเค
ครับ
เฮ
หน้ากูหน้ากูหน้ากูแต่ยังไม่
้ย ตรงบ้านอะตรงบ้านตรงบ้านตรงบ้าน
เออ
จะรอก่อนดีไหม
กูเสียวหลัง
ระวังบน ระวังไอ้ทางซ้ายแล้วด้วยนะบนเขาอะ
นะ
ไม่ไม่ไม่เราต้องระวังทุกทิศทุกทางเว้ย ตอนนี้เราอยู่ที่โล่ง ไม่มีใครเลย
เข้าบ้านไหมเข้าบ้านไหม
มันย้ายไป
มาชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย มาตามมาตามมา
อ๋อไม่มีนั่นไง
ตามมาเลยเจ้าหน้าที่ทั้งหลาย
ไม่มีหน้าต่างเออดีดีดี
มาเลย ไอ้กิจคุมกันไว้ด้วยนะ เฮ้ยทางขวาทางขวาแล้วเว้ยทาง
เฮ้ยสายบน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  บนเขาเลยบนเขาเลย
เออใครยิงไงดอกวะเนี่ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
เชี่ยละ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 
ซ้ายบน
โอ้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 
ใครมายิงบนเขาวะ
ซ้ายบนซ้ายบน
ไหนวะ
กูนายเยี่ยม
มึงยิงตรงไหนกันวะ กูไม่เห็น มันอยู่หลังเขาชัวร์
ปั๊มยาก่อนกำลังอยู่
รีบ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 ปั๊มรีบรีบปั๊ม
เฮ้ยมันอยู่ตรงกูเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้ใครยิงลูกซองวะ อ๋อกูเจอละ
มันมีหน้าเรากับซ้ายเรา
เออแม่ง ยิงจังเลย
ซ้ายเรายังไม่เคลียร์เลย
อ
บ้านเด้อื
ม ยิงจังเลย
ชาร์จไหมฮัลโหล
อยู่ตรงกูน้อยมันกำลัง
เอ้ยมันมีไอตัวฟ้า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 มึง
อยู่บนบ้านเนี่ย
ปิ้ว
ขึ้นไหมขึ้นไหมเอ้า
เออ
เฮ้ย
ช่วยดึงช่วยดึง
ตายตายนะ
ไม่โดนนี้ไม่โดนนี้
โอ้ยโอ้
ตายนะ
ตรงนี้ได้
ย
ตายนะ
ตรงนี้ได้
เออกำลังไป
สโมกอ่ะ
ไม่มี
เฮ้ยมันลงมาแล้วลงมาแล้วข้าง
สม
เฮ้ยเดี๋ยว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 
หลัง
เช็ด
กำลังเดิน
กระเบิด
ไม่
ยังไงไง เออ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งซ้ำ เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยโดนยิงรอบทิศทาง
ด้วยเลย
ตรงไหนวะกู
ยิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบอีกซ้ายขวาหลบอีกซ้ายขวา
นี่คือการชาร์จของพวกเรา
กูซอกแซกกูซิกแซกซอกแซก ยิงกูไม่โดนหรอกควายไอ้โง่
มันอยู่ในบ้านไอ้เหี้ย
เออมันอยู่ในบ้าน
เคลียร์ตัวในบ้านก่อนเอ้าเหี้ย
เฮ้ย
นี่ไงตัวนี้ไอตัวนี้
เฮ้ย
นั่นน่ะไอ้ KS อีกแล้ว
โอ้ยเหี้ยดิ
วงบี
ตัวบนเขาอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว ไอ้กีดปั๊มยาด่วนเลย
ไม่ทันนี่เหี้ย ยังไงก็ไม่ทันปั๊มยายาไม่
โอ้
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยแต่เพื่อน เพื่อนเราโคตรของฟูเลย
เอ้ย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 ได้นะได้นะได้นะ
ไอ้ศูนย์หมด
เออ
เอา
ไอ้เหี้ยเท่าไหร่วะ
กระสุนหมด
ศูนย์หมด
อันดับสี่
กระสุนหมด
โอ้